หาได้พันพันล้าน เมย์ พิชญ์นาฏ เผยอาชีพแฟนใหม่ สาวสวยสุดแซ่บ เมย์ พิชญ์นาฏ ที่วันนี้จะมาเล่าโมเมนต์หวานๆ หลังจากเจ้าตัวได้ควงหวานใจไฮโซบิ๊ก บินลัดฟ้าไปกระชับรักต่างแดน พร้อมเล่าเส้นทางความรัก จากเพื่อนขยับสถานะมาเป็นแฟน ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ เรื่องความรักล่าสุดไปเที่ยวกันมา เมย์ได้บอกว่าไปสวิต ปารีส คือแฟนเมย์เขางานเยอะ งานเขาจะไม่เหมือนคนอื่น คือเขาขายรถ แล้วรถมักจะขายดีตามเทศกาลต่างๆ ฉะนั้นช่วงเทศกาลเขาจะไม่อยากไปไหน เขาต้องคอยเช็ครถ เช็คสต็อก ทำราคา ตอนแรกเราวางแผนว่าจะไปพฤษภาคม ก็ทำใจแล้ว สงกรานต์เราคงเที่ยวทะเลอยู่นี่ ดีๆใกล้ๆ เขาคงเห็นน้องสาวเขาไปเที่ยว เขาเลยบอกว่าไปเที่ยวกันเถอะ เดี๋ยวพาไป เขาเคยพูดไว้นานแล้ว เดี๋ยวจะพาไปสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเมย์ไม่เคยไปเลย เขาบอกว่ามันสวยมาก เราเลยจองกระทันหันมาก ต้องยอมรับว่าทุกอย่างมันแพงไปหมดเลย สองปีที่ไม่ได้ไปก็ให้โบนัสตัวเอง แล้วเขาบอกว่าเอาพี่ก๊อฟผู้จัดการเราไปด้วยสิ เขาทำทัวร์มาก่อน เลยให้เขาพาไปเที่ยวก็สนุกดีไปกันสามคน มันเคยแวบไหมว่าสุดท้ายอยากแต่งงานกับบิ๊ก เมย์ได้บอกว่าเราคบใครเราก็จริงจังหมด แต่มันตอบไม่ได้ว่าคนไหนไปถึงขั้นไหน แต่กับคนนี้เอาจริงๆ เราอายุมากแล้ว ถ้าถามความพร้อม เราพร้อมตั้งแต่ สามสิบ จนเรารู้สึกว่าถ้าเรารอมานานขนาดนี้เราจะรออีกสักหน่อยจะเป็นไร ตอนที่เขามาขอเราเป็นแฟน เขามั่นใจว่าเขาจะทำหน้าที่แฟนให้ดีที่สุด แล้วเราก็มีความสุขมาก ทุกวันนี้เขาทำหน้าที่แฟนได้ดี และเราก็แฮปปี้มากๆ เราไม่เคยมีแฟนคนไหนที่เข้ากันได้ทุกเรื่อง เป็นตัวเองได้เต็มที่ บางทีเขาสอนเราด้วย เขาอายุน้อยกว่าเรานะ แต่คือมีความเป็นผู้ใหญ่มาก และล่าสุด เมย์ พิชญ์นาฏโพสต์แจงละเอียดยิบ ไม่เคยแย่งแฟนใคร หลังถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สาม แย่งบิ๊ก นักธุรกิจนำเข้าอุปกรณ์รถยนต์รายใหญ่ของประเทศไทย จากอดีตแฟนเก่า เรียกได้ว่าเปิดตัวคบหาดูใจอย่างเป็นทางการ กลิ่นดราม่าก็คกรุ่นซะแล้วสำหรับคู่รักเมย์ พิชญ์นาฏและไฮโซหนุ่มนักธุรกิจนำเข้าอุปกรณ์รถยนต์รายใหญ่ของประเทศไทย หลังมีผู้ไม่หวังดีมาแฉว่านักแสดงสาวแย่งไฮโซหนุ่มจากอดีตแฟนเก่า และหลังจากนั้นไฮโซบิ๊กได้ตอบทางโซเชียลว่าตนโสดนานแล้วก่อนจะมาคบหาสาวเมย์